พี่เอ๋
ว่า
พาผมไปทำอะไรพี่ตอนนี้
ช่วยช่วยคนระยองน้ำท่วม
คือตอนนี้วันที่เรามาเนี่ยเป็นวันที่น้ำท่วมเยอะสุดในรอบห้าสิบปี
ใช่ถูกต้อง
ของระยองใช่ไหมพี่พี่ครับฝากฝากหน่อยพี่
ครับผม
เออรู้ยังฟังหน่อยครับ
ต่อต่อ ใครมีน้ำใจช่วยหน่อย
อ่ะรับ เฮ้ย
เอารับ
เอารับ
เออเอารับ
เอารับ
ถามกูด้วย
เฮ้ย
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ไม่ได้
เฮ้ยไอ้นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่ของทีมงาน แล้วคือตรงนี้คือยังไงพี่คือคนมีอะไรแบบพี่เหมือนเอาข้าวสารมาให้มีไข่ก็เอาไข่มาให้มีหมูก็เอาหมูมาให้
คืออาสาจุดเนี้ยของสว่างพอระยองระยองเนี่ยเขาช่วยเขาช่วยคนทั้งหมดในเขตบ้านค่ายเขตเมืองหรือเขตทุกที่ที่เขาไปถึงอ่ะ
ครับ อืม ครับพี่
คือคือเวลาใครเกิดอุบัติเหตุทางอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบกรุงเทพอ่ะที่จะมีร่วมกตัญญูบริจาคที่นี่เราก็จะมี
ครับผม
แล้วเราถึงเร็วถึงที่เร็ว
ครับ
อ่า
แล้วอาหารอันนี้เนี่ยคือเดี๋ยวเราเอาไป มอบให้กับคนที่น้ำท่วม
ย่าหัวหน้าจุดเขาทำเขาน่าจะไปมอบคนน้ำท่วม
ใช่ไหมครับพี่
เออเนี่ยครับครับ
เอามุ่งมุ่งเข้าไปข้างในใช่ไหมพี่สวัสดีครับ
อ่าได้
พี่สวัสดีครับ
เพราะว่า
แบบมีประมาณกี่หลังหรืออะไรยังไง
กี่หลังครับที่เราไปช่วยกี่หลัง
กี่หลังที่ท่วมพี่ตอนนี้
เยอะครับเยอะครับข้างในหนองมหาดนี่เยอะ
ประมาณ ประมาณประมาณกี่หลัง
โอ้หลายร้อยหลังคาเรือนนะครับ
หลายล้านหลังก่อนนะโอ้ติดโอ้ท่วมขนาดนั้นเลยเหรอ
เราพี่
ใช่ครับข้างในนี่ท่วมเยอะครับ
ระยองนี่กี่ปีนะ
มันเป็นหมู่บ้านนะพี่
ระยองนะกี่ปีไม่เคยท่วมขนาดนี้
มันมันเว้นไปสองสามปีแล้วนะ
เหรอ
แต่ก็ก่อนโควิดอะครับ
ครับพี่แต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้คือท่วมหนักสุดในรอบห้าสิบปีคือจริงไหมพี่
ใช่ใช่เพราะว่า
จริงเหรอฮะ
เอ่อโซนสำนักทองอ่ะ
ครับ
ที่ว่าไม่เคยท่วมยังท่วมอะครับ
แล้วแล้วคนที่อยู่ข้างในเขาออก มาได้ไหมพี่
ออกมาได้ครับเขามีรถรับส่งมีรถ ออฟโรดช่วยอยู่ข้างในครับ
อ๋อ ว่าทำการช่วยเหลือแล้วมันต้องแบบว่างแล้วก็มาหรือว่ายังไงพี่
สมัครก่อนต้องไปสมัครที่ศูนย์อยู่ข้างหลังแบงก์กสิกรอ่ะ
ครับ อืม
กสิกรเอ่อ
ตรงข้ามโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลระยอง
เอ่อจันทอุดม
อ่าฮะ
กสิกรจันทอุดมอยู่ข้างหลังแล้วสมัครเราก็จะได้ชุดได้รหัสวอก็ไปซื้อเอาเองแล้วก็มาทำงานกู้ภัยได้แค่สองสามงานก็คือช่วยลดคนลดความตรงนี้เลย
ครับ อืม
แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันทุกวันนี้ช่วยมันแล้วก็เป็นเพื่อนมันด้วย
เคยเคยเจอเคสแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวไหมสมัยก่อน
ตีกันผัวเมียไง นี่นี่ก็พอไปไม่รู้ไปช่วยหรือไปบวกผัวมันก็ไม่รู้
เป็นไง เอาเราไปบุกหัวเขาด้วยเหรอ
เออเมาเมาไงเมาก็ตบร่วงตรงนั้นเลย
เหรอจริงป่ะ
จริงจริงอันนี้เรื่องจริงสมัยนั้นมันไม่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้นะ
เออ
แต่เมื่อก่อนคือมันเมาแล้วมันฟึดฟัดแล้วมันแบบ มึงเป็นใครอะไรเงี้ยก็เอาเอาถวายให้ตรงนั้นน่ะ ก็พาไปส่งโรงพัก
พี่แล้วเคสที่ ระยองมีให้แบบช่วยกันทุกวันเลยไหมพี่
ทุกวันครับทุกวันทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
หรอพี่เคยเจอเคสโหดๆไหม
มีทุกวัน โหดโหดนะโหดโหด มันมีทุกรูปแบบครับ
อ่ะฮะ
ใช่มีทุกรูปแบบ
ตีรันฟันแทงมีหมด
มีครบ <laughs> มีกระทั่งจับงูอะไรมีหมดอะต้อง
อุบัติเหตุ อ๋อตอนนี้เราออกมาข้างนอกนะครับมาคุยด้านหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้พี่ๆเขาเขาเรียกว่าทำอาหารนะครับให้กับประชาชนที่เดือดร้อนแถวนี้ดีกว่าพี่เอ๋เมื่อกี้ผมคุยค้างเรื่องเรื่องคู่ซ่าปลาภัย
อืม
จริงๆคำว่าคู่ซ่าปลาภัยเนี่ยก็คือเป็นยังไงทำไมไม่ต้องเป็นพี่กับหมอปลาคู่เนี้ย
คือหมอปลาเนี่ยจะเป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็ไสยศาสตร์แล้วก็มีวิทยาศาสตร์ด้วยส่วนผมก็เป็นเรื่องกฎหมายปราบอิทธิพลมาเฟียโดนรังแกอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้มันมีเคสพีคน่ากลัวสองเคสแล้วกันสองเคสนี่คือจำไม่ได้ว่ามันเป็นสมุทรสาครหรือสมุทรปราการนะเคสเนี้ย
อืม ครับ
เขาร้องมาว่าแม่เขาเนี่ยเป็นหมอตำแยทำคลอดเก่า แต่ไม่ได้เรียนมานะเขาไม่ได้เรียนมาแล้วก็เหมือนครูพักรักจำอ่ะแต่นี้แกก็มีอาการติดเตียงมาหลายปีแล้ว
อืม ครับ อืม
ไอ้หมอปลาไปถึงเนี่ยก็บอกว่าอันนี้เป็นผีแล้วผีชัวร์คือหมอปลาเนี่ยเขาจะมีเซนส์พิเศษว่าอันไหนคนอันไหนผี
ครับ
เออแต่หมอปลามันจะไม่ให้เชื่อทุกอย่างมันจะคิดว่าอันไหนเป็นวิทยาศาสตร์อันไหนหลอกอันไหนสะกดจิตตัวเองอะไรเงี้ย
เออ
แต่เคสล่าสุดเนี่ยก็คือผีจริงๆ
ผีแน่
กินร่างยายยายนอนมาเจ็ดแปดปีไม่เป็นไรเลยติดเตียง
คือคนคือคนที่เป็นหมอตำแยเก่าเนี่ยคือยาย
ยาย
อายุเท่าไหร่นะพี่เจ็ดแปดสิบ
เจ็ดเอ่อเจ็ดหกสิบกว่าเองด้วย
อ่า
จะเจ็ดสิบมั้งแต่เพียงแต่ว่า คือแกแบบกลางคืนแกก็มีอาการแบบไม่เป็นไรกินอะไรได้แต่กลางวันนี่แบบนอนแล้วก็มีการโวยวายคือลักษณะผีเข้าเลยแหละ
อืม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอปลาไปมันก็บอกว่ามันถ้าเป็นหมอตำแยอย่างเงี้ยมันต้องมีคนในบ้านเคยถูกข่มขืนอะไรเงี้ยฝันก็มีหลานเขาอายุสิบสี่อ่ะมาบอกว่าเคยมีคนมาข่มขืน
นี่เป็นผี
เออก็ข่มขืนในฝันนะ
อ๋อในฝัน
ก็เหมือนก็ก็จริงเหมือนที่หมอปลาพูดหมอปลาก็เลยบอกว่าถ้าผมผมทำพิธีให้ตายเลยนะแต่ที่อยู่มาแปดปีอ่ะ
ฮะ
ใช่แล้วก็ตายจริง
ตายคาถ่ายรายการเลยเหรอ
ไม่ไม่หมอปลาพูดว่าไม่เกินสิบวันตาย
พูดไปเลยเหรอ
ใช่ไม่หมอปลาพูดอย่างนี้ทุกเคสแล้วก็ตายจริงเกือบทุกเคสเลยทำมาเนี่ยสิบกว่าเคสแล้วตายจริง
เฮ้ย
เฮ้ยหมอปลามีของนะพูดถึงอันนี้เรื่องจริงไม่ได้ไม่ได้ตลกนะเรื่องจริง
คือยังไงนะพี่คือเขาใช้ชีวิตได้เพราะว่าผีเข้าอยู่
ใช่เจ็ดแปดปีพอหมอปลามันทำพิธีให้มันก็จะบอกญาติว่าไปขอขมาอะไรเรียบร้อยไม่ใช่ร่างยายแล้วอะไรเงี้ย
แล้วญาติยอมไหมถ้าบอกว่า
เขาก็จะ
ยายตายเนี่ยญาติเขายอมไหมพี่
เขาก็ให้ปรึกษากันก่อน
เออ
พอปรึกษาปุ๊บพอเขายอมพอเขายอมใช่ไหมเราก็ทำพิธีพอทำพิธีขอขมาอะไรกันเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่า
หมอปลาจะพูดแล้วว่าไม่เกินเจ็ดวันไม่เกินสิบวันต้องตายทั้งที่อยู่มาเจ็ดแปดปีไม่ตายนะ
อืม
แล้วก็ตายจริงๆสิบกว่าเคสแล้ววันนั้นนะเคสนี้น่ากลัวตรงไหนคือผมมานั่งสมาธิแต่ผมไม่ค่อยได้สวดมนต์อะไรหรอกผมก็ได้แค่นะโมสามจบอะ
กี่เคสแล้วพี่แบบนี้ อืม
ตอนนี้ก็หมอปลามก็เลยบอกว่าให้กรวดน้ำกรวดไม่เป็น
อ่า
คือมันต้องอีทางเมผมนึกว่าเออเสสังมังคลานึกว่าลา
อ่า
ลาสารก็เคยแต่ลาสารกิน ก็ เออกรวดน้ำไม่ถูกวิธี
ครับ
ผีตามทีมงานกลับมาเต็มเลย
ตามทีมงานของพี่เหรอ
ทีมงานโปรดิวเซอร์ครีเอทีฟที่ไปถ่ายอ่ะ
ผู้ซีปาภัยอะนะ
ใช่แล้วก็หมอปลาด้วยทีมงาน
ตามมาแบบไหนพี่ผีตามมาตามมาแบบไหน
ตามมาหลอกตามมาอะไรต้องถามพวกมันแต่ผมไม่โดน
ทำไมพี่ไม่โดนอ่ะ
ผมห้อยท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้ว
โอ้เหรอ
เออห้อยท้าวเวสสุวรรณผมไม่เจอหรอก
ไม่แล้วทีมงานเขาบอกพี่มาว่าแบบตามมาคือเห็นเป็นตัวเลยหรือว่า
เขาบอกเห็นเป็นเงาเป็นตัวเป็นเฮ้ยมันมีแบบเห็นถ่ายผีติดในรถเลยก็มีต้องไปหาที่หมอปลาเคสที่ไปทำอ่ะ ผีติดนั่งอยู่ติดในรถเลยเป็นภาพหน้าของคนคนที่เราไปช่วยเลย อยู่ในรถตรงกลางเบาะหลังสุดรถตู้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นหน้านี้บอกเฮ้ยกูเพิ่งช่วยมานี่หว่าก็ไอโยคนขับหมอปลาเอามาให้ดูยังขยายกันเลย
เคสทำจริงเคสที่ส่งมาเยอะไหมในในเพจของคู่ซ่าปลาภัยอะเยอะไหม
มากอ่ะเป็นร้อยเป็นพัน
แล้วเลือกเคสคือพี่ลุงเป็นคนเลือกหรือว่าพี่เลือกเอง
ทีมงานเขาเลือกแต่ส่วนมากอาจจะเป็นเคสที่หมอปลากับผมมาส่งไปให้
อืม
เพราะร้องมาที่เพจทนายไพศาลช่วยด้วยก็เยอะ
เขาต้องพึ่งพี่อ่ะเขาต้องพึ่งคุณอ่ะลุงทำมาตอนเนี้ย
แล้วก็หมอปลาแต่ถ้าเป็นเคสกฎหมายเนี่ยจะไม่ค่อยได้มีเพราะว่า กฎหมายมันไม่เหมือนในหมอปลาเนาะคือไอ้ไปแบบไปจุดธูปใส่น้ำมนต์แล้วตายอะไรเงี้ยอันนี้มันต้องไปศาลไงกระบวนการมันใช้เวลาแต่ถ้าอิทธิพลมาเฟียมาก็เจอกัน
เออ อ่ะก็ถือว่าลงตัวนะคนนึงก็รู้เรื่องกฎหมายแล้วก็บ้าๆนะครับ
มีเคสแบบสาวๆแบบ
เคส
เออมีไหม
เคสสาวๆคืออะไรเคสสาวๆคืออะไร
สาวๆแบบหลอกมาจีบอ่ะทนายมีทุกคน
มีมีเคสเคสพนักงานเซเว่นโดนทำร้ายผู้หญิงอะ
มีอ่ะมีผู้หญิงคือมาหลอกเราเหรอหรือไง
ไม่มันเป็นเคสผมเองนี่แหละ ดูนั้นผมไปเซเว่น
อ่า
ผมไปซื้อของ
แล้วไง
ไม่ได้บอกเมียออกมาคืนหิว
อ่า
โทรมาเลยมึงอยู่ไหนอะไรเงี้ยก็ออกมาตอนเที่ยงคืนเซเว่นอะนะ <laughs> เด็กเซเว่นแม่งศึกษาว่าใส่ถุงไหมพี่ว่าใส่ถุงไหมพี่
ครับ ครับ เออ
เมียยังไม่ทันพูดอะไรได้ยินผมมึงรีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวมีเรื่อง
อ๋อใส่ถุงไหม
แล้วเมียก็เลยไปอาฆาตเด็กเซเว่น
อ๋อพอใส่ถุงไหม
แค่นี้ร้องมาแต่ไม่กล้าทำข่าวเพราะว่าเป็นเคสตัวเอง
ฝากรายการสักปะ
ไม่ขอโทรหาโกบอยก่อนเห็นมันบูลลี่ว่าเรา
โทรหาโกบอยหน่อย
เราไม่ใช่
โทรหาโกบอยหน่อยเป็นแก๊งสามล้านนะครับเคยมีช่วงฟ้ากันอยู่ช่วงหนึ่งนะ
สามล้านนี่หมายถึงเงิน
สามสามล้านในหัวล้านสามคนไม่ใช่เงินหัวล้านสามคนแต่พอมีดราม่าเมื่อไหร่เดี๋ยวบอยจะแอบ ปล่อยไพศาลกับปลาโดนกันสองคนแต่บอยรู้งานคือบอยเนี่ยจะไปเคส
ใช่บอยฉลาด
ที่ไม่มีดราม่าแต่อันไหนเสียงดราม่าเนี่ยบอยไม่เอา
โอ้โห รับรับเร็วชิบหาย
โกบอย ตอนนี้ไพศาลเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือคนที่มาแรงที่สุดในทนายยุคนี้จริงหรือเปล่า ก็ผมบอกแล้วว่าเอาเอาเอาพี่ตั้มมาซ้ำดีกว่าพี่เจมมาซ้ำดีกว่าเอาทนายเดชาอัจฉริยะมาดีกว่า
ไม่กู กูพูดตรงๆนะโกบอยมึงนี่แม่งแม่งจากไม่รู้จักบุญคุณกูแล้วนะมึงยังมึงยังขิงกูอีกถ้าไม่ได้กูมึงจะดังทุกวันนี้ไหมกูถามมึงคำเดียว
โกบอยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นทนายที่บู๊ที่สุดในประเทศและมาฟงมาเฟียเขาไม่เคยกลัวจริงป่ะ เมาแล้วอย่าให้เบอร์นะเมาแล้วโทรหา <laughs> สวัสดีโก
โอเค ไอ้เหี้ย
โอเคโกมีอะไรอยากฝากไหมผลงาน
กูชอบตรงนี้แหละ
พูดเยอะขี้โม้
กูเยอะไอ้เหี้ยขี้โม
คุณผู้ชมเชื่อผมเถอะ
เออ
ถ้าจะให้แบบว่า
ไอ้สัตว์โทรกลับมาไม่ยอม
โอเคโอเค
รับดิรับดิรับดิ
โกเอาไปสัญญาณไม่มีฝากฝากหน่อยฝาก
ไอ้เหี้ยแม่งหิวแสง
คุณผู้ชมนะเชื่อผมเถอะนะ
เออ
ปลาไพศาลบอยเนี่ยขี้โม้ นะครับถ้าจะเอาคนช่วยจริงๆดีๆนะไปทางพี่พุทธะทางพี่หนุ่มทางอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ่า ใช่
นะครับแก๊งนี้นะบันเทิง มีอะไรอยากฝากไหมลูกพี่
เอ่อในอนาคตนิกกี้ก็จะไปช่วยผู้คนแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับก็ฝากรายการในอนาคตเพราะว่าจะเริ่มเราเราอยากช่วยผู้คนเราคุยกันอยู่นะครับก็จะไปคุยน่าน่าจะประมาณปีเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดอะไรเงี้ย
คุยกันอยู่ อ่ะปีหน้าปีหน้าเหรอวะหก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 
โอ้โห กูรอกูรอมึงแต่ยังไม่ดังตอนนี้กูดังจนใครจับตัวไม่ได้แล้ว
หกห้า คุยกับพี่ไพศาลเขาบอกว่าเขาอะคิวเยอะแต่ว่าถ้าเกิดผมทำอะเขาก็จะยินดีมาทำกับผมแล้วก็เคสในมือเขาเยอะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หวังดีกับผมอะเขาก็เห็นผมว่าอายุแบบสามสองแล้ว
ยินดี ใช่ใช่ เออมันจะมันใช่
อยากให้ผมแบบโตขึ้นในวัยสามสองอะอยากให้ผมแบบลงมาช่วยเหลือสังคม
ไม่ ไม่ไม่ใช่เกาะนิกกี้ดังนี่แหละ <laughs> อันนี้พูดตรงๆก็บอกเขาไปดีว่าเราจะช่วย
ไป ไม่ใช่เพราะเขาก็มีพระคุณกับผมอยู่อันนี้เรื่องเรื่องจริงนะเพราะว่าไอ้เคสกรณีที่ผมโดนโกงอ่ะคนช่วยผมเนี่ยก็คือพี่ไพศาล
เออมีมี ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ดีด้วยนะแกดีด้วยนะพี่ไพศาลน่ะ
อืม
นะครับอ่ะย้ำอีกทีพี่ไพศาลนะครับให้คำปรึกษาฟรีถ้าคุณผู้ชมมีปัญหา
ฟรีครับ ปรึกษาฟรี
Facebook Fanpage อะไรพี่
ทนายไพศาลช่วยด้วยครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็แฟนเพจหมอปลาช่วยด้วยนะครับโกบอยคลาสนะครับแล้วก็นิกกี้ณฉัตรแล้วก็ผู้ซ่าปลาภัย
อืม ครับ
ผลกระแสครับ
เราทีมเดียวกัน
เราทีมเดียวกัน
นะครับพวกเราทีมเดียวกัน อ่ะชน อันนี้กิน
เอออันนี้ตั้งกล่องไว้แล้ว
บาย
นิกกี้หิว
หิวแล้ว แหนมเนี่ยอยากกินมากเลยแหนม
อ๋อครับ